หกตกไม่แตกครับ โดยกติกาก็มีอยู่ว่าน้องๆจะได้รับไข่ดิบจำนวนหกฟองด้วยกัน และก็มีขวดพลาสติกเปล่าให้อีกหกขวด ซึ่งน้องๆจะต้องทำการประดิษฐ์อุปกรณ์จากขวดเหล่านี้ เพื่อทำการปล่อยไข่จากความสูงเก้าเมตรครับ เมื่อลงมาถึงพื้นไข่ไก่จะต้องไม่แตกอีกด้วยนั่นเอง ซึ่งไข่ไก่ที่ไม่แตกนั้นจะได้รับฟองละห้าคะแนนครับ รวมหกฟองเป็นสามสิบคะแนนเต็มนั่นเอง ตอนนี้เรามาดูทางมัธยมด่านสำโรงกันก่อนเลยครับว่าจะประดิษฐ์ออกมาอย่างไรกันบ้าง
อันนี้จะเป็นตรงฝาค่ะ ตรงท่อต่อลงมาตรงนี้ค่ะ
นี่ครับ ข้อด้านล่างนะครับ
แล้วเราก็จะตัดแล้วเราก็จะเอาไข่ใส่ไปแล้วเราก็จะพันด้วยสกอตเทปอะค่ะ ติดเอาไว้กับล็อกเอาไว้อะค่ะ
ล็อกไว้กับตัวฝาตัวนี้
แล้วก็ส่วนตัวขวดมัน แล้วเราก็จะผ่าตรงนี้ออกค่ะ ให้เป็นริ้วๆ
ครับผม
ตัดออกแล้วก็เอาตรงนี้ยัดลงไปข้างในอะค่ะ
รูปลักษณ์มันจะออกมาเป็นแบบนี้
อย่างเงี้ยค่ะ
ก็ต้องมารอดูกันเลยครับว่าของจริงจะมีรูปร่างหน้าตาอย่างไรกันแน่ ซึ่งตอนนี้น้องๆก็เริ่มลงมือประดิษฐ์กันแล้วนะครับ และก็ต้องทำการบรรจุไข่เข้าไปให้พอดี เพราะถ้าเกิดหลุดออกมาก่อนนี่แตกอย่างแน่นอนแหละครับ
นี่คือริ้วๆที่เขาว่านะฮะ ตอนนี้กำลังเก็บรายละเอียดนะฮะ ยิ่งตัดให้ละเอียดเยอะมันจะมีประโยชน์ยังไงครับน้องพลอย
มันจะช่วยลดแรงได้เยอะค่ะ มันจะแบบแผลออกไปอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าถ้ามันหนามันก็จะแบบนิดเดียวอะค่ะแรงลด
อื ม ครับ
นี่ครับดูแข็งแรงใช้ได้เลยครับคุณผู้ชม และอุปกรณ์ที่เสร็จสมบูรณ์แล้วก็มีหน้าตาออกมาเป็นแบบนี้แหละครับ โดยจะมีการตัดขวดให้เป็นเส้นเล็กๆ เพื่อช่วยในการลดแรงกระแทกเมื่อถึงพื้นด้วยครับ และไข่ไก่ก็ถูกเอาไปใส่ไว้ตรงกลางขวดแต่ละใบ เพื่อไม่ให้เกิดการกระแทกนั่นเอง ก็ต้องมาลุ้นกันเลยครับว่าจะรักษาไข่ไก่ทั้งหมดไว้ได้หรือไม่ ซึ่งตอนนี้น้องบอมก็ขึ้นไปรอจะทำการปล่อยไข่ลงมาแล้วนะครับ มาดูกันครับว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไรกันแน่
เอาละครับตอนนี้น้องบอมนะครับขึ้นไปอยู่ความสูงเก้าเมตรเรียบร้อยแล้วนะครับจะปล่อยลงมาสู่พื้นล่างนะครับและเดี๋ยวเราจะมาดูกันครับน้องพลอย ว่าสุดท้ายแล้วเหลือกี่ฟองคาดหวัง แค่ไหนครับ
ก็
ผมต้องลงมาเลย
สองฟองก็ดีใจแล้ว
<laughs> เพราะว่ามันสูงมากเลยนะ
ใช่ มันแป้วตั้งแต่ขึ้นไปแล้ว
โอ้โหนี่นะครับขนาดเพื่อนขึ้นไปตัวเองอยู่ตรงนี้ยังรู้สึกแป้วเลยนะครับพร้อมนะครับน้องบอม
พร้อมครับ
หกฟองเหมือนเดิมต้องไม่แตกไม่ร้าวถ้าแตกถ้าร้าว หายไปทีละห้าคะแนนห้าคะแนนนะครับขอให้โชคดีครับ
ครับ
อุปกรณ์ของพวกเขาจะรักษาไข่ทั้งหมดไว้ได้หรือไม่มาดูกันเลยครับ
ไปจริง นะครับ
ปล่อยลงมาแล้วครับจับตาดูให้ดีคุณผู้ชมจะแตกหรือไม่
เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห ลงมาเร็วพอสมควรนะครับและลงมาในทิศทางที่ไม่ได้คาดไว้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูนะฮะเดี๋ยวดูนะฮะ
โอ้โห ลงมาผิดกับทางที่บอกเอาไว้เลยครับคุณผู้ชม นี่เลยครับ เมื่อปล่อยลงมาแล้วก็เกิดการหมุนกลางอากาศทำให้ด้านล่างนี่พลิกไปอยู่ด้านบน แล้วก็เกิดการกระแทกกับพื้นอย่างแรงเลยนะครับ
ตอนนี้คาบไว้กี่ฟองฮะรัดกันแน่นเลยนะครับเอามาฟองนี้ก่อนฮะ โอ้โหเอาอยู่จริงๆนะครับเนี่ย ไข่ฟองแรกครับ มาพิสูจน์กันนะฮะ ดูเหมือนจะรอดนะฮะ รอดไม่รอด
รอดแล้วรอด
รอดไม่รอด ฟองที่หนึ่งครับ ออกมาเป็น ไม่แตกครับโอ้โห หนึ่งแล้วนะครับ
และนี่ครับฟองที่สองก็ไม่แตกได้ไปสองฟองเลยนะครับมาดูฟองต่อไปกันเลยและในฟองที่สามนั้นก็ยังรอดอยู่ครับคุณผู้ชม
มาดูนี่ครับ น่าจะรอดนะอุ๊เอาละครับฟองนี้ครับคุณผู้ชม ดูนะฮะมีน้ำน้ำออกมานะครับและที่สำคัญคือตอนนี้ฮะ ร้าวแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นฟองนี้ครับไม่ได้ครับนี่นะฮะไม่ได้นะฮะอ่าถือว่าอีกฟองหนึ่ง
และฟองที่ห้านี่ก็แตกอย่างเห็นได้ชัดเลยครับคุณผู้ชมนี่แหละครับเรียกว่าแตกทั้งฟองเลยทีเดียวก็เลยทำให้ฟองนี้ไม่ได้คะแนนไปครับก็ต้องมาตามลุ้นกับฟองสุดท้ายกันแล้วว่าจะแตกหรือไม่ครับฟองนี้
ออกมาเป็น และและและโอ้ยตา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 ยไม่ตายครับโอ้ยมอบไข่เลยครับสี่ฟองยี่สิบคะแนน
แล้วก็รักษาไข่ไก่ไว้ได้ถึงสี่ฟองรับไปยี่สิบคะแนนครับตอนนี้เรามาดูทางด้านราชวินิตบางแก้วกันบ้างครับว่าจะประดิษฐ์ออกมาหน้าตาอย่างไรกันบ้าง
ได้อะ
ผมว่าทำขวดเป็นสถานสามเหลี่ยมครับมันจะ
แบบนี้เลย
ไม่ค่ะ
มันจะ
สสลับกัน
แข็งแรงสามารถรับได้ครับ
ครับ
โดยถ้าสลับกันมันน่าจะสามารถรับได้มากกว่า
ขวดจะแนวนี้ใช่ไหมคะ
ครับผม
แล้วไข่จะเรียงเป็นแนวยา ยาวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หกฟองเลย
แล้วไข่มันจะกระแทกกันไหมอย่างนี้
คือ
ถ้ารัดแน่นกันมันก็จะไม่กระแทกกันครับมันจะไม่เขย่า
ไข่
อ๋อไม่ขยับครับผม
แต่ละอันแต่ละฟองก็จะมีอ่าสกอตเทปนะคะ พันอยู่รอบๆด้วย
อืมแต่ละฟอง
เพื่อจะเพิ่มความหนาความแข็งแรงของเปลือกไข่นะคะ
ครับผมแล้วขวดที่เหลือจะวางไงฮะ
จะมี
จะวางขึ้นไปเป็นสามเหลี่ยมครับล้อมรอบไข่แล้วก็วางด้านบนอีกขวดหนึ่ง
เหมือนไข่ในหินเลยครับแต่ตอนนี้เป็นไข่ในขวดนะครับไม่ได้อยู่ข้างในแต่อยู่ล้อมรอบด้วยขวดทั้งหมดเลยหกขวด
และของทีมนี้เขาก็ทำการติดไข่ไว้ข้างขวดหกฟองเลยนะครับจากนั้นก็นำขวดที่เหลือมาล้อมไข่ไว้ให้เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ซึ่งไข่ไก่ของพวกเขานั้นก็จะมีการพันเทปใสเอาไว้อีกด้วยเพื่อให้เพิ่มความแข็งแรงของเปลือกไข่นั่นเองครับ
ทิศทางที่อยากให้ลงที่สุดคือทิศไหนฮะ
ด้านไหนด้าน
ทิศ
ด้านนี้
ทิศนี้ครับด้านนี้
ด้านนี้ค่ะ
คือให้ลงแบบนี้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่า
ไข่มันอยู่ในแนวตั้งด้วยมันสามารถรับแรงได้มากกว่า
อ๋อนี่นะครับไข่ทรงแนวตั้งแบบนี้นะครับเวลาเรากดไข่แนวตั้งเนี่ยกดไม่แตก
ใช่ครับ
บีบไม่แตกนะฮะ
ครับ
ขอให้โชคดีครับผู้ที่ จะเป็นผู้กล้าครับขึ้นไปความสูงด้านบนนู้นฮะเก้าเมตรคือ
หนูค่ะ
โอ้โหน้องมดนี่แมนมากๆเลยนะครับเนี่ยซึ่งตอนนี้ก็ขึ้นไปเตรียมตัวปล่อยอยู่ที่ความสูงเก้าเมตรของเราแล้วแหละครับ
ต้องถามน้องมดครับน้องมด
ค่ะ
พร้อมไหมครับข้างบน
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว Fighting เชิญครับ เล็งอยู่นะฮะแล้วก็
ปล่อยลงมาแล้วครับคุณผู้ชมอุปกรณ์พวกเขาจะรักษาไข่ทั้งหกฟองไว้ได้หรือไม่มาลุ้นพร้อมๆกันเลยครับ
โอ้โห โอ้โหโอ้โห กระเด้งสูงมากเลยนะครับไม่รู้ว่าการกระเด้งสูงครั้งนี้จะปลอดภัยทั้งหมดหรือเปล่านะฮะ
นี่แหละครับลงมาถึงพื้นแล้วครับคุณผู้ชมเราไปดูชัดๆอีกครั้งเมื่อปล่อยลงมากระแทกพื้นนี่ก็เกิดการกระเด้งขึ้นอย่างสูงเลยครับก็ไม่รู้ว่าการกระเด้งแบบนี้จะส่งผลดีหรือว่าผลร้ายกับพวกเขากันแน่ก็ต้องมาตามลุ้นดูกับไข่ไก่ที่อยู่ด้านในกันแล้วแหละครับ
โอ้โหนี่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 
โอ้โหฟองริมสุดนี่แตกกระจายเลยครับคุณผู้ชมเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับกับฟองนี้ส่วนฟองที่เหลือนี่ก็ต้องมาแกะกันดูก่อนเลยครับว่าจะมีฟองที่ไม่แตกอยู่กี่ฟองกันแน่ซึ่งฟองแรกนี่ก็ไม่ได้คะแนนไปอย่างแน่นอนแล้วครับ ส่วนฟองที่สองนี่ก็มีรอยแตกร้าวก็ยังไม่ได้คะแนนสำหรับฟองนี้ ต่อมากับฟองที่สามนี่ก็ยังคงมีรอยร้าวอยู่เช่นกัน และฟองที่สี่นี่ก็ยังคงมีรอยร้าวอยู่นิดนึงครับคุณผู้ชมโอ้โหต้องมาลุ้นกับที่เหลือกันแล้วนะครับว่าจะรอดสักใบหรือไม่
เอาละเอาละเอาละได้อะไรบางอย่างอีกแล้วอีกแล้วฟองนี้ครับรอดครับ
ฟองที่ห้านี่ได้ไปหนึ่งฟองเลยนะครับและฟองที่หกนี่ก็ไม่แตกเช่นกันทำให้จากหกฟองพวกเขารักษาไว้ได้เพียงสองฟองรับไปสิบคะแนนครับ ตอนนี้เราไปดูอีกหนึ่งวิธีสำหรับการใช้ขวดพลาสติกหกขวดรักษาไข่ไก่ทั้งหกฟองไว้ให้ได้กันครับซึ่งเราจะแยกไข่ไก่ออกเป็นสองชุดชุดละสามฟองใส่ไว้ระหว่างขวดครับและที่สำคัญเราจะทำการเปิดฝาขวดเพื่อจะทำให้ขวดยุบตัวได้เพื่อลดการกระเด้งนั่นเองแหละครับและเมื่อทำการปล่อยลงมาก็ไปดูผลกันได้เลย นี่ครับฟองที่หนึ่งไม่มีการแตกร้าวใดๆและเมื่อแกะไปถึงฟองสุดท้ายก็ยังไม่มีรอยแตกร้าวใดๆเลยครับและนี่แหละครับไข่ไก่ทั้งหกฟองก็มีความสมบูรณ์ครบทุกฟองเลยนะครับ